ประธานกรรมการบริหารครับดร.ประทีป ตั้งมติธรรมครับเชิญครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตทักทายเริ่มจากสวัสดีปีใหม่นะครับ หลายหลายคนยังไม่ได้เจอหลังปีใหม่นะครับขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ตอนนี้แล้วขออนุญาต อวยพรเป็นภาษาจีนเพราะว่าเป็นปีส่งท้าย ปีเก่าจีนพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกๆท่าน身心康乐万事如意คือกายและใจ มีสุขภาพ ที่แข็งแรงสดใสนะ แล้วก็ คิดหวัง หมื่นเรื่องก็สมประสงค์ทั้งหมื่นเรื่องดังที่ตั้งใจปรารถนาไว้
ขอบคุณครับ
เพราะมีความตั้งใจทำมันก็สำเร็จ ทั้งหมื่นเรื่องเลยนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะถึงเรื่องของแผนธุรกิจเรามาดูก็จะเริ่มจาก ภาพกว้างก่อน นะแล้วก็ตกเข้ามาที่บริษัทศุภาลัยเป็นไงนะ factor คือปีนี้เนี่ยเรามองว่า คอนโดเปิดตัวน้อยลงจริงเปิดตัวน้อยลงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ศุภาลัยเปิดตัว4โครงการไตรมาส4ปีที่แล้ว ขายดีเกินกว่าที่เราคิด นะฮะเพราะว่า คนเนี่ย supply ด้าน supply side บริษัทอสังหาต่างๆเปิดตัวน้อยลง คนซื้อหายไหม คนซื้อเก็งกำไรไม่มีในช่วงนี้นะในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำจะไม่มีคนเก็งกำไร คนซื้อ ลงทุนก็ยังมีอยู่แต่น้อยลงนะแต่คนซื้อจริงก็เท่าเดิมแต่ supply ลดลงทำให้คอนโดขายดีโดยเฉพาะทำเลที่คนต้องการ ทางด้านที่ดินล่ะหาง่ายไหมทำเลที่ดินน่ะที่ดีๆหายากแต่ถ้าที่ทั่วไปเยอะแยะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทำเลที่ลูกค้าต้องการหรืออาจจะทำเลไม่ดีเท่าไหร่ เทรนด์อสังหาริมทรัพย์เป็นไงมันก็จะมาทางสีเขียวมากขึ้น คนเน้นเรื่อง Green Design อะไรต่างๆมากขึ้น อัจฉริยะในเรื่องของ AI เรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาทางนี้มากขึ้นมากขึ้นนะฮะเราก็จะมีสอดใส่พวกนี้เพื่อเอื้อ ให้ลูกค้าอยู่อย่างสะดวกสบายปลอดภัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะฮะก็คือมีการผสมผสาน AI และเทคโนโลยีเข้ามาในบ้านต่างๆเช่นมี แอปสบายนะฮะซึ่ง สั่งซ่อมก็ได้แจ้งนู่นแจ้งนี่ต่างๆก็ได้จะรับรู้ข่าวสารต่างๆนะฮะแล้วก็สารพัดนะฮะ ทีนี้มาดูความท้าทาย ในปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสูง สูงจริงเปล่าก็คือปีที่แล้วเงินเฟ้อ 0.4 แต่ดอกเบี้ยเนี่ย ดอกเบี้ยมาตรฐานที่แบงก์ชาติกำหนดมา2กว่า นะเพราะนั้นมันสูง กว่าเหตุไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่านะฮะสูงไปเปอร์เซ็นต์กว่าเพราะว่าคือถ้าตั้งดอกเบี้ย 2% กว่าเงินเฟ้อ มาตรฐานมันควรจะ 1% กว่าแต่มันไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นก็คือดอกเบี้ยที่ตั้งไว้อะ คือ conservative มากเกินไปแล้วทำให้ดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่ควรเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อจริงที่เกิดขึ้น นะครับก็ทำให้เป็นไงทำให้ เศรษฐกิจก็ไม่โต ทำให้ คนที่กู้เงินอยู่ก็ต้องมีภาระจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น นะแบงก์ไม่มีปัญหาแบงก์ก็ on top บวกเข้าไปอยู่แล้ว เงินฝากเท่าไหร่ก็บวกเข้าไปแล้วก็เข้มงวดกับสินเชื่อหนี้เสียก็อยู่ในวงจำกัดนะเพราะแบงก์เนี่ยผลประกอบการก็ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ชาวบ้านประชาชนก็ ถือว่าลำบากนะฮะส่วนใหญ่สถาบันการเงินเนี่ยเข้มงวดสินเชื่ออย่างที่พูดเมื่อกี้เพื่อให้ จะได้ไม่มีหนี้เสียเยอะ นะฮะก็เพราะว่ามันคือความเสี่ยงนะแล้วก็จะทำให้กำไรมันหายไป นะเพราะฉะนั้นกำลังซื้อผู้บริโภคก็อ่อนตัวลง ตามดอกเบี้ยที่สูงนะแต่เงินเฟ้อไม่สูงนะแต่ตามดอกเบี้ยที่สูง นะแล้วก็ เศรษฐกิจมันก็โตช้าโตช้ามันก็ การซื้อง่ายขายคล่องมันก็ไม่ค่อยเกิดนะ ขายยอดขายส่วนใหญ่ในธุรกิจต่างๆก็ ถึงเพิ่มก็เพิ่มไม่มากหลายๆธุรกิจก็ลดลงนะฮะแล้วกฎหมายควบคุมอาคารกับสิ่งแวดล้อมเราเป็นไงมีแต่ยากขึ้นยากขึ้นใช้เวลามากขึ้นตลอดไม่เคยมีง่ายขึ้นเลย ก็คืออันนี้ก็คือเพิ่มเวลา นะฮะ เพิ่มระยะเวลาในการยื่นขออนุญาตปลูกสร้างในการยื่นสิ่งแวดล้อมหลายครั้งมากขึ้นสิ่งแวดล้อมจะต้องถามแล้วถามอีกนะฮะหลายครั้งหลายหนแล้วก็ใช้เวลาเป็นเกือบปีนะครับบางทีก็ปีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นมัน คือยากขึ้นนะฮะ ทีนี้โอกาสดีๆมีไหมโอกาสดีๆที่เห็นนะฮะก็คือ การลงทุนจากต่างประเทศ การนักท่องเที่ยวเข้ามาดีใช่ไหมนั่นคือช่วงสั้นก็เข้ามาเพื่อมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบางคนก็เข้ามาดูลู่ทางมาจะมาลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะ การลงทุนที่ยื่นผ่าน BOI ก็เพิ่มขึ้นสูงนะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาตั้งโรงงานจะมาตั้งธุรกิจใหม่ๆในเมืองไทยก็มีเพิ่มขึ้นนะฮะประเทศใกล้เคียงกับเรา ในอาเซียนก็อย่างพวกเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ก็ขึ้นหมดนะฮะมาเลเซียเช่นเดียวกันก็ขึ้นนะฮะก็ เพราะว่า อาเซียนก็ยังเป็นทำเลที่ดีสำหรับบริษัททั่วโลกที่จะมาลงทุนมาค้าขายอะไรต่างๆในย่านนี้เพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ถือว่าเติบโตเร็วยกเว้นประเทศไทย <laughs> การขยายตัวของเมืองรอง อันเนี้ย คนอื่นอาจจะบอกไม่ค่อยได้แต่ศุภาลัยเราเป็นคนบอกว่าการขยายตัวของเมืองรองเนี่ยทำให้ศุภาลัยสามารถเติบโตได้ มาอย่างต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวจะมีตัวเลขให้ดูว่าเป็นไง ตอนนี้เราทำอยู่ประมาณเนี่ย30 จังหวัด ถ้ารวมจังหวัดที่ยังไม่ได้พัฒนาและซื้อที่มาแล้วก็จะ 32 นะครับ ก็ เรา เมืองใหญ่ นะเราไปมาหมดแล้วเราก็เริ่มไปเมืองรองตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วแล้วทำมา 4-5 ปีแล้ว นะเราไปเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะ พิษณุโลก นครสวรรค์ ลำพูน ลำปาง นะ เชียงรายนะแล้วก็ สุราษฎร์นะก็พวกนี้ก็เป็นเมืองที่รองลงไป สุราษฎร์จะดีที่สมุยเราไปซื้อที่แล้วเรากำลังจะเริ่มสร้างแล้ว นะหวังว่าปลายปีนี้จะเริ่มขายได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็มีกระจายไปเมืองรองมีอีกเช่นจันทบุรี นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นเมืองที่ดีนะโดยเฉพาะหัวหินแต่ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่ นะเมืองใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือต้องประชากรเยอะนะฮะ GDP per head เนี่ยต่อหัวอยู่ในเกณฑ์สูงและเป็นจังหวัดที่ มีแบงก์สาขาหลายหลายแบงก์นะฮะในตัวเมืองอะไรเนี่ยแล้วก็มีมหาวิทยาลัยมีสนามบินโดยเฉพาะสนามบินนานาชาติก็เนี่ยแสดงถึงความเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีห้างค้าปลีก ห้างค้าปลีกเพื่อจะมีเซ็นทรัลมีโรบินสันแล้วก็ บิ๊กซีเทสโก้โลตัส แมคโครอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้นยิ่งมีจำนวนมากก็แสดงถึงความเจริญของเมืองนั้นนะครับเราไปลงเมืองรองต่างๆแล้วก็พิสูจน์ว่า เขาขายได้ดีไปได้ดีหมดนะฮะแล้วเราพิสูจน์ผมบอกว่าลงบ้านใหญ่ไปเลย เมื่อก่อนเนี่ยคือบางทีทีมงานก็จะไม่ค่อยมั่นใจ ไป เอากลางๆเดินทางสายกลางแล้วกันนะ3 4 5 6 ล้านเนี่ยนะผมทำ10 กว่าล้านไปเลยนะลองดูมันก็ขายได้ทุกจังหวัดที่เป็นเมืองรองนะไม่ว่าพิษณุโลกนครสวรรค์เราไป นครศรีธรรมราชไปจันทบุรีเชียงรายได้หมดบ้าน10 กว่าล้านก็ขายได้หมดอันนี้ก็คือเป็นช่องทางเป็นโอกาสเป็นศักยภาพของการเติบโต นะฮะ แล้วก็ที่แล้วนะฮะ เราเรียกว่าศุภาลัยเนี่ยจริงๆเป็นบริษัทระดับชาติมาหลายปีแล้ว เพราะเรามีโครงการตั้งประมาณ30 จังหวัด เรามีโครงการ200 กว่าโครงการ ปีนี้นะถ้านับโครงการที่อยู่ในระหว่างเตรียมตัวโครงการในออสเตรเลียด้วยรวมๆก็ประมาณเกือบ300 โครงการ ซึ่ง อาจจะเป็นบริษัทที่มีจำนวนโครงการมากที่สุด นะแล้วก็มีจังหวัด จำนวนจังหวัดในประเทศไทยที่เราพัฒนาก็มากที่สุดอยู่แล้ว นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอยู่นะฮะความเป็นจริงที่เป็นอยู่แล้วนะแล้วเราไปลงทุนในออสเตรเลียเราผมทำไมบอกว่าปลายปีเพราะว่าเรา เซ็นสัญญาตกลงกับผู้ขาย นะ12 โครงการคือบริษัทเลนลิสเป็นบริษัทจดทะเบียนเหมือนกันเราร่วมกับ Stockland ซึ่งเป็นบริษัท Master Plan Developer ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย คือเบอร์หนึ่งนะบริษัทจดทะเบียนอสังหาเบอร์หนึ่งของออสเตรเลียเราหุ้นกันเราชอบเขาเขาก็ชอบเราเขามีโครงการใหม่แล้วเขาก็มาหาเราเขาก็บอกเราจะร่วมไหมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ทำมาได้ด้วยดี นะเราถึงเติบโตมาได้เรื่อยๆแล้วเรามี partner อยู่ 4 5 6 รายนะฮะก็เติบโตมาได้ด้วยดี ทีนี้ เราเซ็นสัญญา ตอนประมาณคริสต์มาสปี 66 มาอนุมัติจากทางราชการของออสเตรเลีย นะในปลายปี 2567 ก็คือปลายปีที่แล้วประมาณคริสต์มาสใช้เวลา1 ปีเต็มคือมันก็มียื่นไอ้หลายเรื่องอะนะทั้งแต่ที่สำคัญที่สุดคือ องค์กรเขาเรียกว่า ACCC คือ A แล้วก็ C อีก3ตัวก็คือพวก ต่อต้านการค้าผูกขาด คุณมาอย่างเงี้ยคุณฮุบรวบทีหนึ่งตั้ง 12 โครงการในเมืองที่ไม่ใหญ่นักมันจะเกิดการผูกขาดไหม คือถ้า เกินครึ่งนี่ไม่ได้เอาไปเช็คไปเช็คมาแล้วแล้วก็บอกว่า partner เราก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขายบางอันออกไปแล้วกันมันจะได้ไม่เกินอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหา นะฮะเมืองใหญ่ไม่เป็นอยู่แล้วแต่เมืองที่ไม่ใหญ่แล้วมีโครงการไม่มากแล้วมี ของเราทำกับคนอื่นมีอยู่ไม่กี่รายมันอาจจะกลายเป็นเดี๋ยวไปผูกขาดอะไรเงี้ยไม่ได้ นะฮะก็ ย่อๆให้ฟังว่ามันทำไมเหตุการณ์มันต้องใช้เวลานาน ตอนนี้ก็คือเรามี 24 โครงการ เต็มนะฮะ ในออสเตรเลีย เรากำลังจะน่าจะ ปิดได้ 2 โครงการในปีนี้ บวกกับอีก 1 โครงการใหม่ที่จะเข้ามาใหม่ นะฮะ ทีนี้เรามาดูปีที่แล้วก่อนเป็นยังไงบ้างผลเนี่ยนะฮะปีที่แล้วศุภาลัยเนี่ย คือตัวเลขรวมมันก็ประมาณนี้คือประมาณ 30,000 อันนี้คือตัวเลขจากการขายไม่รวมรายได้อื่นๆรายได้จากการเช่า นะฮะ คือส่วนใหญ่เราก็คือจากการขายที่ดินขายบ้านขายคอนโดนะฮะแล้วก็ขายในกรุงเทพในปริมณฑลในต่างจังหวัดแล้วก็ในออสเตรเลีย นะฮะมันประมาณ 30,000 นะฮะมันรวมอย่างอื่นด้วยจะ3 ล้านนิดๆทีนี้ถ้าดูในด้านเฉพาะ การขายในประเทศไทย นะฮะ มันก็คือมีกรุงเทพปริมณฑล M คือ Metropolis นะฮะ บวกกับ Provincial นะฮะ ก็คือต่างจังหวัดหัวเมืองต่างจังหวัดประมาณ 26,000 มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่พวกเราหลายคนชอบถามเลยทำมาให้ดูซะเลยนะฮะ จะได้รู้ไปเลยกรุงเทพเนี่ย 54% เกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งต่างจังหวัด 46 เมื่อก่อนน่ะย้อนหลังไปหลายปีผมเคยเล่าให้ฟังว่าต่างจังหวัดมัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็20 กว่าแล้วก็30 กว่าตอนนี้ 46 เกือบครึ่งแล้ว นะอนาคตอาจจะครึ่งครึ่งอาจจะแซงก็ได้ นะก็ตอนนี้ปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ high rise ต่อ low rise ล่ะ คอนโดเทียบกับบ้านจัดสรรมันเป็นยังไง หลักๆเนี่ยนะฮะ คอนโดก็ประมาณ 37 บ้านจัดสรรประมาณ 63 มันประมาณนี้นะฮะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ 40 60 มันก็คือเกือบ 40 กับ 60 เศษนะฮะก็ประมาณนี้ทีนี้ถ้ามาดู ว่าประเทศไทยแล้วไปรวมออสเตรเลียด้วยก็คือรวมบริษัทในเครือที่ ออสเตรเลียโฮลดิ้งอะไรพวกนี้เข้ามา ประเทศไทยถือว่ามียอดขายประมาณ 90 ออสเตรเลียนี่ประมาณ 10 เพราะว่าโครงการใหญ่ 12 โครงการเราโอนมาเดือนธันวา นะฮะในจังหวัดใหม่ๆก็คือลพบุรีที่จริงลพบุรีเราพูดปีที่แล้วถ้าใครจำได้นะฮะแต่เนื่องจากการขออนุญาตสะพานอะไรต่างๆเนี่ยช้าต้องทำประชาพิจารณ์พวกนี้ก็เลยเลื่อนมามันจะตอนนี้ก็สร้างอยู่นะแล้วเราก็จะมาเปิดขายในปีนี้นะครับ ประมาณอาจจะ ปลายไตรมาส 2นะแล้วมีจังหวัดใหม่เพิ่มขึ้นสุพรรณบุรีมีใครอยู่สุพรรณบ้าง ไม่มีนะคนสุพรรณไม่มี นะก็ใกล้ๆนะขับรถชั่วโมงเดียวนะแล้วก็มีเกาะสมุย สุราษฎร์เราไปนานแล้วตัวอำเภอเมืองแต่อำเภอเมืองจริงๆสู้สมุยไม่ได้ ผมไป พักผ่อนไปที่ส่วนตัวไป พักผ่อนที่สมุยผมดู มันคล้ายคลึงกับภูเก็ตมากภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ขายดีที่สุดของเราสมุยมีความคล้ายคลึงแต่ว่ามันเล็กกว่านะก็เลยเนี่ยไปนะ เราก็ซื้อได้2ที่ก็กำลังทำอยู่ นะ ก็อ้าวมาเทียบกับออสเตรเลียเป็นไง ออสเตรเลียผมบอกว่าการที่ศุภาลัยเนี่ย ไปต่างจังหวัดและไปต่างประเทศมีเหตุผลที่ตรงกันคือ เพิ่มศักยภาพการเติบโตขณะเดียวกันเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วย นะเพราะว่าออสเตรเลีย เนี่ย บางทีเราน้ำท่วมเขาก็ไม่น้ำท่วมบางทีเราไปชุมนุมการเมืองเขาก็ไม่ชุมนุมทางการเมืองนะแล้วก็ เรา กู้ไม่ผ่านเยอะเขาก็ไม่มีปัญหาพวกนั้นนะกำลังซื้อก็ดีแล้วเราก็เพิ่มมาเรื่อยๆจาก1โครงการมาเป็น24โครงการ ปี 23 มา 24 ปีที่แล้วเนี่ย ที่ออสเตรเลียเริ่มเนี่ยยอดขายเพิ่มจากปีก่อนหน้าในปี 23 เท่าไหร่ เพิ่มขึ้นคิดแล้ว 49% เยอะไหมก็เยอะนะ ปี 25 เนื่องจากโครงการเราเพิ่มขึ้นเท่าตัวแล้วเป็นโครงการใหญ่ๆทำเลดีๆด้วยเราก็คาดว่าปีนี้ยอดขายในออสเตรเลียน่าจะเพิ่มขึ้น 100% จากปีที่แล้ว 19 เราเป็นเจ้าถิ่นเลยตรงนั้นซื้อแล้วซื้ออีกนะ นี่ล็อตที่3แล้วนะหัวมุมนะแล้วก็แถวนั้นทำเลดีเพราะมีทั้งซุปเปอร์ฟูจิซุปเปอร์มาร์เก็ตฟูจิแล้วมีทั้ง อะไรนะ อะไรอีกอันนึง นะ ไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันในงาน ศุภาลัย Future Proof นะครับคุณประทีปได้ให้ความกรุณา แจ้งไปหลายข้อแล้วนะฮะข้อดีข้อเสียของปีที่แล้วเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ มีปัญหาอย่างไรที่เราต้องรับมือสำหรับปีนี้นะครับ ผมจะขออนุญาต reflect 24 ให้ฟังอีกคร่าวๆนะครับ อย่างที่เราทราบนะฮะข้อดีปีที่แล้ว ทุกคนอยากมีนะครับแต่ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะครับ สภาพเศรษฐกิจที่ เราหวังกันตั้งแต่ต้นปีว่าจะดีขึ้นกำลังจะดีแล้วกำลังจะดีแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยังกำลังจะดีเหมือนเดิมนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ก็คงตัวอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างสูง มาต่อเนื่องมาปรับตัวลดลงเมื่อช่วงปลายปีหวังว่าจะเห็นข่าวดีเพิ่มไปอีกนะครับแต่อันนั้นก็เป็นอันโนนที่เรายังไม่ทราบนะครับ ภาวะ หนี้สินครัวเรือนก็ยังสูงอยู่ทำให้อัตราการกู้ไม่ผ่าน เยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฟังดูเหล่านั้นเนี่ยปีที่แล้วเป็นหนึ่งในปีที่ มันไม่มี good news ให้เห็นตลอดทั้งปี นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเราเห็นภาพตลาดอสังหาที่หดตัวพอสมควร ไม่ว่าจะมองจากตัวเลขในเชิงแนวราบ หรือคอนโดมิเนียมก็ตาม นะครับ เราเห็นภาพตลาดโดยรวมที่ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะกรุงเทพปริมณฑลหรือภูมิภาค อ่อนพอๆกันยกเว้นตลาดจังหวัดท่องเที่ยว นะครับซึ่งอย่างของเราเนี่ยคุณพี่ได้เรียนนะฮะภูเก็ตไปได้ดีมากชลบุรีไปได้ดีแล้วก็เชียงใหม่ก็ไปได้ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวเนี่ย มันยังมีตลาดที่บูสต์ได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าตลาดอื่นๆอ่อนพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองไป reflect แล้วเป็นอย่างไร เป็นปีที่ไม่ดี นะครับ พอมองย้อนกลับมาปี 25 ในปีที่ไม่ดีที่เราเห็นใน 24 เนี่ยและภาวะที่มีภาพลบต่างๆเนี่ย มันก็มีภาพบวกซ่อนอยู่ในนั้น นะครับ 25 ผมบอกได้เลย เรากำลังจะเห็นการเปิดตัวที่น้อยที่สุด อย่างน้อย ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับอย่างน้อยใน 15 ปีย้อนหลัง นะครับ และเผลอๆมากกว่านั้น นะครับ15 ปีย้อนหลังเนี่ยตอนปี 09 เห็นการเปิดตัวประมาณ 60,000 ยูนิตในกรุงเทพปริมณฑลนะปีนี้มีโอกาสจะเห็นน้อยกว่านั้นเพราะแนวราบค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะเห็นการเปิดตัวน้อยลงคอนโดมิเนียมการยื่นขออนุมัติ EIA ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสที่การเปิดตัวคอนโดโดยรวมไม่ได้เพิ่มด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้นมีโอกาสเป็นอย่างมากที่การเปิดตัวในภาพรวม จะน้อยลงไปอีก แต่ demand หายไปหรือเปล่าเราเชื่อว่าไม่นะครับในขณะที่คนมองว่าภาพตลาดดูไม่ดีปีที่แล้วคอนโดมิเนียมที่เราเปิดขายใหม่ อย่างที่คุณประทีปเรียนนะฮะไปได้ดีระดับหนึ่ง เราเห็นการซื้อขายคอนโดสร้างเสร็จพร้อมขายพร้อมโอนที่ดีที่สุด ที่เราเคยเห็นในหลายสิบปีเลย นะครับยอดขายต่อโครงการที่เสร็จแล้วหลัก10กว่า20ยูนิตแทบจะทุกโครงการที่ศุภาลัยทำ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังในช่วงที่คนบอกว่าตลาดไม่ดีเพราะฉะนั้นแปลว่า demand มี supply จะ limit มากๆและอย่างน้อยในภาพลบที่เราเห็นเมื่อสักครู่ทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยตอนนี้ก็เริ่มปรับลดลงมาแล้ว นะครับเศรษฐกิจ อย่างที่บอกว่าเรากำลังรอเศรษฐกิจฟื้นตัวอยู่ต่อไปนะฮะและยังไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยการที่ดอกเบี้ยลดลงมาเรียบร้อยแล้ว และหวังว่าจากนี้ไปจะมีต่างๆมากระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น อย่างน้อยภาพลบมันก็หายไปอีกตัวหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าจุด bottom ของตลาดอสังหาเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ยังไงพูดง่ายๆก็ไม่น่าจะแย่กว่าปีที่แล้วเท่าไหร่นักนะครับ เราเชื่อว่าจะเป็นปีสำหรับคนที่มีความพร้อมนะครับที่เราบอกว่าศุภาลัย Future Proof เพราะ เรา Proof ไม่ว่า Future จะเป็นอย่างไรก็ตามไม่ว่าตลาดจะดีตลาดจะแย่โดยสถานะที่เราเป็นอย่างที่คุณประทีปได้เรียนไปแล้วนะครับ สถานะทางการเงินเราแข็งแรง เรา มองว่าเราจะใช้โอกาสที่มีการเปิดตัวในตลาดไม่ได้เยอะนะแต่ demand ยังพอมีให้เห็นอยู่อย่างชัดเจนเนี่ย ใช้โอกาสตรงนั้นนะครับแล้วก็อาจจะกินส่วนแบ่งตลาดเพิ่มได้ด้วยซ้ำนั่นคือศุภาลัย Future Proof นะครับเราตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 32,000 ล้านเมื่อเทียบกับ 26,000 กว่าล้านเมื่อสักครู่ก็จะเห็นการเติบโตประมาณ 20% โดยประมาณ นะครับ Aggressive หรือเปล่า เรามองว่าไม่นะเป็นตัวเลขที่เราเชื่อว่าสามารถทำได้เพราะ ปีที่แล้วปี 67 เรามีการเปิดตัวโครงการไป Record High ของบริษัทนะครับ 52,000 กว่าล้าน บวกปีนี้ที่จะเปิดตัวอีก 46,000 กว่าล้านก็แปลว่าเรามีโครงการทั้งแนวราบและคอนโดมิเนียม ที่รองรับการเติบโตของยอดขายศุภาลัยเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ในปี 25 อย่างแน่นอนนะครับเราตั้งเป้ารายได้ที่ 30,000 ผมบอกไม่ได้ว่าปีที่แล้วจบเท่าไหร่นะฮะแต่เอาเป็นว่าปีนี้เราตั้งเป้ารายได้ที่ 30,000 ล้านบาท นะครับ Aggressive ไหมก็ ไม่ได้ Aggressive ถ้ามองว่าเรามีการเปิดตัวค่อนข้างมากนะถึง set target ในเบื้องต้นไม่เท่าปีที่แล้วก็ตามแต่อย่างที่ทราบนะครับปีที่แล้วเรามีการเปิดตัวเยอะค่อนข้างมากไปแล้ว นะครับปีนี้จะมีการเปิดตัวแนวราบลดลงบ้าง ในภาพรวมแต่จะมีการเปิดตัวคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวปีที่แล้วเปิดไป4โครงการมูลค่าประมาณ 6,000 ล้านนะครับปีนี้คอนโดมิเนียมรวมจะเปิด 12,000 กว่าล้านอันนี้อย่างที่คุณพี่เรียนนะฮะซื้อที่ตอนนี้ยังสามารถเปิดภายในปีนี้ทันนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นต่ำ นะครับคอนโดมิเนียมจะเพิ่มสัดส่วนเป็น 27% จากเป้าขายเราเทียบกับปีที่แล้วที่จบปีที่ประมาณ 11% นะครับ จากเป้าการเปิดตัวนะครับไม่ใช่เป้าขายโทษนะครับ และแนวราบก็ยังมีการเปิดตัว สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นโครงการในกรุงเทพปริมณฑล และโครงการในภูมิภาคก็ตามภูมิภาคอย่างที่คุณประทีปเรียนนะครับมีจังหวัดใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นจังหวัดที่เราไป establish อยู่แล้วนะครับคนบอกว่าตลาดแนวราบไม่ได้ดีมากนักใช่แต่ก็มีหลายโครงการที่เราปิดตัวไปในปีที่แล้วด้วยเช่นกันหรือมีจังหวัดอย่างภูเก็ตที่ยังไปได้ดีต่อเนื่อง เช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้น36โครงการ 46,000 ล้าน